ดังเลยดังเลย ดังเลย
เดี๋ยวหาว่าย่าไม่เคยป้อนข้าวเลย
No
ฉันจะได้ทวงบุญคุณเธอได้ฉันป้อนข้าวป้อนน้ำให้เธอมาเลยนะ
คน นี้ก็ตรงมากเลย
ได้
แม่แม่
ดูนานใหญ่
ทำไมคนนั้นมันเลิกป้อนแล้วล่ะ ทำไมเป็นยายแก่มาป้อนแล้วล่ะ เป็นไงลูก
กินดีๆเราอะ กินไป
ยายตุยตุยมากเลย
เอ้า
I got you.
หนูเล่นกันดีๆลูก
เล่นกันดีๆนะลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เล่นกันดีๆนะถ้าเล่นกันไม่ดีเดี๋ยวย่าจับมาป้อนข้าวแบบนี้นะ
สวัสดีครับทุกคน
อ่ะเราบอกก่อนนะคะว่าวันนี้จะเป็นวันที่เราจะ อะไรนะมิวสิกวิดีโอ
วันนี้คือวันที่ปล่อยมิวสิกวิดีโอเพลง Call Me Daddy นะครับ
ใช่เดี๋ยวเรามาดูกัน
ซึ่งเขาจะปล่อยตอน 6 โมงเย็น
ทำกับน้องพี่ไม้ทำอย่างนี้
ใช่
อีกครึ่งชั่วโมง
อีกประมาณ 20 นาทีนะครับ 20 นาทีนิดๆเดี๋ยวเราก็จะ มาดู มิวสิกวิดีโอ ที่มีพีพีเล่นด้วยมีพ่อๆร้องเพลงด้วยเพลงอะไรนะลูก Call Me อะไรนะ น้องพี ไปละ Call Me Daddy นะครับตอน 6 โมงเย็น แต่ว่าตอนนี้ก็คือระหว่างรอ 6 โมงดูพร้อมกันเนี่ยเราก็ป้อนข้าวลูกสาวก่อน คุณชุติแมนบอกว่ารอเพลงพ่อๆนะ
Oh no!
ซึ่ง จะบอกว่าอะไรดีวันนี้เรามีนอกจากแบบมาดู MV พร้อมกันนะเรายังมีกิจกรรม เชิญชวนให้ทุกคนแบบว่า
พี่ปุ๊ก ป้อนไอวาหน่อยเดี๋ยวเอาไปหยิบ ของพรีเมียม
มาร่วมกันร่วมกิจกรรมดีๆด้วยกัน
เธอใส่เลยเธอใส่เลย
ไม่เดี๋ยวเอาจะหยิบของพรีเมียมให้
ร่วมสนุกนะครับกับกิจกรรมวันนี้เรามีของพรีเมียมมาแจกด้วย ซึ่งเดี๋ยวเรามาโชว์ก่อนอุ้ย
ผมไม่ที
หยิบขึ้นมาลูกวุ่นวายสุดๆ
นี่คนเข้ามาดูกี่คนแล้วเนี่ย
10,000
โอ้เร็วจัง
เพราะว่าเราแชร์2เพจ
อะไรคะอะไรคะ
โอ้โหใส่อย่างนี้เลย
แล้วก็ไม่บอก
เสื้อนะครับ
เธอใส่ดิเธอใส่ด้วยเธอใส่ด้วย
ของ
ของชั้น 3 XL
นี่ เรามีเสื้อพิเศษ
บอกให้ไปป้อนข้าวหลาน
อ๋อเหรอ ของข้างหลัง
นี่แล้วก็ข้างหลังนะคะเขียนว่า Call me Daddy
ร้องแล้วเนี่ยร้องใหญ่
Call me Daddy นะครับ
ตัวสกรีนเนี้ยเป็นแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบพิเศษด้วยนะมันเรือง
โอ้สวยนะเนี่ย